น้องสวัสดีจ้ากลับเข้าสู่รายการอีสานพาแซ่บ พี่น้องตอนนี้กำลังเข้าซีซั่นหาเห็ดแล้วเด้อจ้าเก็บหอยมันเก็บหอยเก็บปูบ่ค่อยได้ละจ้าอากาศมันหนาวบัดนี้เฮาก็สิมาส่องเห็ดนี่พี่น้อง นี่มาฮอดป่าเห็ดละจ้า เห็ดหูหนูพี่น้องบ่แม่นเห็ดหยังเด้อจ้านี่อยู่ใต้พี่นี่ดอกน้อยๆกำลังมีแต่ว่าเฮาบ่เก็บนี่เฮามาเอาดอกใหญ่พี่น้องนี่ นี่ดอกใหญ่ เดี๋ยวข่อยใส่ถุงมือเด้อจ้าข่อยสิเก็บโชว์พี่น้องเด้อ ไปเก็บโชว์พี่น้อง
Big.
แยดบิ๊ก นี่พี่น้องนี่นี่แม่นเบิดเลยจ้านี่ นี่ ฝนหัวก็ตกจ้า ถ้ามันตกที่ยิบที่ยิบนี่สิได้อัน นี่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 บิงโชว์พี่น้องนี่จ้าไต่นี่ นี่นี่ you can under
I see, Bobby.
You see ฝนตกแล้วก็สิเข้าฤดูเห็ดหูหนูแหละจ้าบัดนี้ก็สิได้เก็บ เห็ดหูหนูโชว์พี่น้องเด้อจ้าบัดนี้ เดี๋ยวเด้อข่อยเอาถุงก่อนเด้อจ้า เอาถุง เฮาก็สิเก็บ อันนี้แค่ฝนหัวกระตกได้จ้าพี่น้องแต่ว่ามาส่องเบิ่งซื่อๆแต่ว่า มาส่องแล้วมันเป็นไม้ที่ดีเนาะจ้า เป็นไม้ที่ดี แค่เฮามาส่องนี่เฮาก็อันมาส่อง
You take big.
นี่เฮาก็สิตัด เอาแต่ดอกใหญ่มันพี่น้องมึงแน่บ่ได้มามันก็อันนี้ นี่มึงแน่จ้าพี่ มึงแน่ดอกบักใหญ่นึงนี่ บัดนี้ดอกน้อยที่ขึ้นเต็มลาวนี่เฮาก็จะบ่เอาเนาะจ้ะเดี๋ยวเฮามาไว้เอาอีก พี่น้องพี่ มึงแน่ มึงแน่จ้ะนี่แม่นเบิดเด้จ้ะนี่นี่แม่นเบิดนี่ นี่ นี่ นี่นี่พี่น้อง นี่ นี่จ้า ที่จริงดึงง่ายง่ายแต่ว่าข่อยสิตัดเอาเชื้อมันไว้นี่เนาะ นี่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 พี่น้องนี่เป็นกออยู่นี่ นี่ล่ะ นี่มึงแน่มึงแน่พี่น้องนี่เป็นกออยู่มึงเด้อข่อยสิค้ำเอาออกมาให้เบิ่งนี่ ป๊าด พ่อใหญ่ก็ใจดีใจดีเลยพี่น้อง มึงแน่จ้า นี่ตัดเอาเพราะหยังบ่ดึงถ้าดึงมันจะหลุดมาเบิดเนาะจ้า ดึงหลุดมาเบิดล่ะมันสิบ่อันมีเชื้อ เฮาก็เอาแต่อันตัวนี้ นี่พี่น้องนี่ ป๊าดนี่แค่ขอนอันมาเจอขอนแรกเด้อจ้านี่ ขอนแรก
You look big. Yeah.
ป๊าด ว้าพี่น้องพี่ พี่ พี่ นี่ นี่มึงนี่จ้านี่ นี่ นี่เฮาก็ดอกน้อยๆเฮาสิบ่เอาเนาะจ้ารอบที่แล้วอัน นี่ พี่น้องเฮาก็จังสิมาเบิ่งอันใหม่เรื่อยๆ นี่จ้าอุ้ย งามงามงามพี่น้อง มึงแน่มึงแน่อุ้ย อยู่สิ พ่อใหญ่ก็ซอยมุดหาเด้อจ้าพ่อใหญ่
Yeah.
พ่อใหญ่โอ้ย นั่นเออพี่บิงบูดพี่บิง บิงพี่ดอกบังใหญ่นึง นี่ดอกบังใหญ่นึง นี่ นี่มึงแน่พี่น้องพี่เฮาก็จังสิไปล้างทำความสะอาดเนาะจ้ะ เพราะว่ามันมีอันไข่ๆตัวหมอดเนาะ นี่มันเห็ดหูหนูมันมักอากาศชื้นๆเนาะจ้ะ อากาศชื้นแน่มันก็สิหลาย นี่พี่น้อง ย่างต่อพี่น้องพี่ พี่น้ำมูนี่พี่น้องนี่ นี่พี่น้อง พี่แม่นเบิดได้จ้านี่นี่นี่แม่นเบิดจ้าพี่น้องนี่ นี่ นี่แม่นเบิด นี่ ป๊าดนี่นี่นี่ นี่
You take little, really?
No little darling นี่ มึงแน่จ้า ป๊าดอีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่ พี่ มันว่าก็ขึ้นพี่น้อง ว่าก็ขึ้น เขาก็จะไปจังไปล้างเอาเพราะว่ามันเป็นอัน หากไม้เนาะจ้ะ หากไม้ นี่นะมูนี่ นี่ นี่เขาบอกเอาเขาไว้มันไง นี่
Yeah. You hold camera.
โอ้
Record now.
ฮะ
Okay. Okay. You record me, I break.
พี่น้องมึงเนี่ยปุ่น พ่อใหญ่เพิ่นสิดึงนะจ้ะให้พ่อใหญ่ดึง ว้าดพี่น้อง ปุ่นปีที่แล้วเอาบ่ได้พี่น้องมึงเนี่ย ข่อยปีนขึ้น
People go walking.
มีหัวคำ ว้าด
I want one branch.
Yes, one is here in
I break?
ฮะ
I break, okay.
อ่าฮะ ว้าดพี่น้อง
You see too.
อุ้ย <laughs> ลงง่ายได้พี่น้องนี่ นี่พี่น้อง
Oh.
นี่
Really?
เย่มึงนี่จ้า มึงพี่น้อง
Oh my God.
<laughs> วิธีหาเห็ดอัน หูหนูเด้อจ้ามึงต้องใส่เสือกเด้อจ้าดึง พุ่นเหลืออีกกลางหนึ่งจ้ะ มึงในพี่น้องพี่ ว้าว ว้าวว้าวว้าว
Look video, darling.
โอ้ยพี่น้อง พี่น้องแน่จ้า โอ้ย บักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ป๊าดเดี๋ยวขอยสิถ่ายรูปสักก่อนเด้อ มาเก็บนำกันเด้อจ้าบัดนี้ เวไหนมี อ๋อ this here I think I saw got night ป๊าดพี่น้อง I think cut night no night darling.
And you take stick home.
อ๋อ yeah.
And you put on pile.
นี่พี่น้องนี่ นี่ป๊าดมึงแน่จ้ามึงแน่มึงแน่ ว้าว ว้าวว้าวว้าว ป๊าดพี่น้อง กลับจากมาเที่ยวกระดิ่งมาเบิ่งเห็ดหูหนูเด้อจ้ามื้อนี้มึงเนี่ย ป๊าด มึงแน่มึงแน่พี่น้องพี่มึงตีจ้า พี่ ป๊าดแบกขอนมือเฮือนบ่บิง เนี่ย บิง take go home.
You want you take stick home. Hmm?
ฮะ
Take stick home.
พ่อใหญ่ว่าให้แบกขอนเมื่อบ้านพี่น้องมึงเนี่ย
You take big, darling, and take stick home.
Yeah, I use knife, okay?
Mm-hmm.
I cut.
And more.
Hmm?
Here.
Yeah.
I don't know. Have more? No have.
นี่ darling ว้าพี่น้องมึง สิตัดเอาเด้อจ้าขอนน่ะสิขนเมื่อเฮือน พี่น้อง มึงเนี่ย <coughs> เฮาสิเอาขอนเมื่อเฮือนเด้อจ้าพี่น้องนี่
No, on the ground.
โอ้ยมันหลุด ฝนตก มันถึงน้ำเนาะ นี่ ป๊าดนี่พี่น้องนี่ นี่ นี่ มันถึงน้ำ โอเค darling.
You leave here, we take home. You leave here and go home and take. Okay?
Yes.
ว้าพี่น้อง ว้านี่มึงแน่มึงแน่มึงแน่จ้า ที่จริงเอาทิมไว้นี่ก็ได้เด้อบิง
Okay?
เป็นแถวยาวอยู่จ้าเนี่ย นี่ อ๋อพี่น้อง แถวยาวแถวยาว นี่จ้า ป้าดอีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่ You want a video pic แบบนี้ นี่พี่น้อง นี่ โอ้มันนี่แม่นเบิดเลยจ้านี่
You take some?
นี่นี่นี่ แม่นเบิดขึ้นไปพี่
Or you leave? See? You take or you leave?
ฮะ ไอเทค โอเค พี่น้องเขาก็สิมาถอนต้นกระเทียมป่าด้วยจ้า นี่ เขาสิมาถอนต้นกระเทียมป่า เนี่ยจ้าพี่น้องต้นกระเทียมป่ามึงได้กิน โอ้โอ้ เอาไปคั่นส้มผักพี่น้อง หลายหลายเนี่ยจ้ะกระเทียมป่า เขาสิมาถอน นี่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่น้อ นี่ สิเอาไปคั่นส้มผัก กระเทียมป่าพี่น้อง เห็นบ่จ้านี่ เอาไปคั่นส้มผักเนาะ บ่ได้หัวมัน ฮะ ฮะ กาลิก กาลิก บ่ได้หัวมันพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นถาม นี่พี่น้อง มันก็สิดึง พี่เลยจ้ะ ดึงเอาหญ้า มันก็จังไปล้างเนาะจ้ะ กระเทียมป่า เอาไปดองกิน คือกระเทียมนี่พี่น้อง ต้นยังอ่อนๆอยู่ด้วยจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้กระเทียมป่ากำลังขึ้นเนาะจ้ะ กระเทียมป่ามันจะขึ้นหน้านี่ โอ้ยต้นนี้ต้นมักใหญ่หนึ่งพี่น้อง มึงเนี่ยจ้ะนี่ เราจะเอาแต่ต้นใหญ่ๆนี่ พี่น้อง นี่ นี่จ้ะ จังไปเลือกเอาอยู่เฮือน มึงแน่นี่สมุนมาตามตูดต่อยๆ บ่ยอมห่าง จังไปคัดเอาพี่น้อง นี่เป็นกออยู่จ้ะ พี่ เป็นกอ แต่ละประเทศใบมันจะบ่คือกันเด้อจ้ะ อยู่นี่ประเทศนิวซีแลนด์ใบน้อย มึงในพี่น้องพี่หัวมันเด้ เป็นกออยู่ นี่จ้ะ โอ้ย ขาด บ่ได้หัว ขาดพี่น้อง บ่ได้หัว พี่ เอิ้ด ข่อยเหยียบพี่น้องพี่ นี่แต่ใบอ่อนๆ คั่นใบมันก็ได้วะ นี่ พี่น้อง เย้ นี่พี่น้องพี่ พอละเด้อจ้า พ่อใหญ่บ่พ่อ นี่ ได้เต็มถุงแล้วจ้า โอเค โอเค บิง พ่อใหญ่บ่พ่อ พ่อ เห็ดก็ได้ กระเทียมก็ได้เนาะจ้า ไปะ เพชรตู สมุนก็ได้ ลูกชาย ลูกชายบ่ยอม อันนี้
Come on, birthday girl.
น้อง เดี๋ยวอันเห็ดกับกระเทียมป่า เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เฮือนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เฮือน คลิปเก็บเห็ดกับกระเทียมป่าก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะจ้า ขอบคุณพี่น้องหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า เห็ดหัวก็ออกจ้า ต่อไปแฮ่งสิหลาย บ๊ายบายจ้า